สุดทึ่งค่ะทุกคนค่ะเมื่อรู้ว่าคนสยามเป็นคนที่สร้างและบุกเบิกนครวัดแต่ไม่ใช่ชาวเขมรนั่นนะคะทุกคนหลังจากที่หลายๆคนคิดว่าอุ้ยนครวัดเนี่ยคือชาวเขมรจะยกตัวอย่างมาต่างๆนานานะคะทุกคนค่ะว่าตัวเองเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่คล้ายๆเหมือนไทยก็จะบอกว่านี่จารึกมานะจากนครวัดนะอันนี้คือของชาวเขมรนะต้นกำเนิดมาจากนครวัดนะคะแต่ที่ไหนได้ท้าว่าไทยนี่เป็นคนสร้างนครวัดเขมรไม่ใช่คนสร้างแต่ชาวเขมรคือเป็นทาสนั่นเองคนลาวรู้แล้วสุดทึ่งและก็สุดอึ้งกับเรื่องราวนี้มากๆนะคะทุกคนค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีสบายดีนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ทุกท่านค่ะเอาจริงๆนะคะ เนี่ยพอเราเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกทึ่งมากๆเลยว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอคืออ่ะคนสยามนะทุกคนเป็นคนสร้างและออกแบบนครวัดไม่ใช่ชาวเขมรหรือว่าชาวอ่ะ กัมพูชานะคะพี่น้องค่ะเนี่ยเขาบอกว่า ตั้งแต่นี้มานะนำความจริงมาพูดแบบนี้ไม่ถูกนะเดี๋ยวจะชาวเขมรจะโกรธเอานะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะองค์กรยูเนสโกเริ่มจะอ่ะ บอกชาวเขมรแล้วว่าอย่าได้ใส่ชุดไทยไปเที่ยวที่นครวัดเพราะว่ามันไม่เหมาะสมเพราะว่าชุดไทยเป็นชุดของคนไทยและก็เป็นชุดเบื้องสูงของคนไทยเรื่องราวที่แบบเราเห็นแล้วก็แบบทึ่งนะทุกคน คือเอาจริงๆนะ มันคืออดีตปกติคนไทยไม่ขุดเรื่องอดีตมาว่าคนเขมรหรอกนะแต่ว่าชาวเขมรชอบมาแคะและก็มาแงะคนไทยก่อนว่า อะไรก็นครวัด แบบนั้นก็นครวัด อะไรก็ทั้งหมดคือนครวัดทุกคนค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังด้วยกันนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า
ฐานโดยอ้อมจากบันทึกของโจตากวน ทูตการค้าชาวจีนที่เข้าไปอยู่ในนครวัดเมื่อปีคศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า สี่สิบ ปีก่อนที่หัวหน้าทาสชื่อตระซอกประแอมแตงหวานจะนำกองกำลังทาสถล่มกษัตริย์วรมันหมดสิ้นสกุลแล้วสถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ซึ่งพงศาวดารเขมรฉบับแรกที่ยังไม่มีอิทธิพลฝรั่งเศสก็ยอมรับว่าเขาผู้นี้แหละคือต้นตระกูลเขมร บันทึกของโจนี้ถือกันในวงวิชาการว่าสำคัญที่สุด เพราะเป็นบันทึกชิ้นเดียวในโลกที่มีอยู่ที่บันทึกเรื่องราวในนครวัดอย่างละเอียดพอสมควร โจได้บันทึกเรื่องการทอผ้าว่าชาวพื้นเมืองนครวัดไม่รู้จักการทอผ้าไหม รู้จักแต่การทอผ้าฝ้าย ซึ่งวิธีการทอผ้าก็หยาบมากกว่าคือเอามือดึงเส้นด้ายออกมาจากปุยฝ้ายแล้วก็เอามาทอเป็นพื้นโดยไม่ใช้กี่แต่ใช้เส้นด้ายพันรอบเอวไว้ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งผูกไว้กับขอบหน้าต่างแล้วใช้ท่อนไม้ไผ่ดันกระแทกเส้นด้ายพุ่งในการทอผ้า น่าสังเกตว่าเป็นวิถีที่คนไทยกะเหรี่ยงแถวแม่ฮ่องสอนก็ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ อีกประการคือชาวพื้นเมืองไม่รู้จักใช้เข็มและด้าย พวกเขาจึงเย็บผ้าและชุนผ้าไม่เป็น โจบันทึกต่อไปว่าในระยะหลังมีพวกสยามเข้ามาอยู่มาก พวกนี้รู้จักการทอผ้าไหมแบบใช้กี่ เพราะพวกเขานำต้นหม่อนและตัวไหมมาจากเมืองสยาม นอกจากนี้พวกสยามยังรู้จักใช้เข็มและด้ายในการเย็บผ้าและชุนผ้าอีกด้วย หลักฐานข้างต้นนี้มีคนสยามเข้าไปอยู่ในนครวัดมาก โดยเชื่อว่าเป็นผู้คนชั้นสูงที่เป็นเครือญาติของกษัตริย์และเป็นสมาชิกครอบครัวของทหารสยามที่เข้ามาค้ำบัลลังก์กษัตริย์ชัยวรมันที่หกต่อมาจนถึงที่เจ็ดผู้สร้างนครธมและสร้างต่อนครวัดจนเสร็จ ซึ่งทั้งสองเป็นกษัตริย์ที่มีเชื้อสายมาจากพิมาย ยิ่งทอผ้าไหมก็ยิ่งใช่เลย เพราะพิมายมีชื่อกระซ่อนในการเลี้ยงไหมทอผ้าไหมอยู่แล้ว และที่ชาวพิมายถูกเรียกว่าสยามก็เพราะมันเพี้ยนมาจากคำว่าสวายาม ซึ่งเป็นชื่อพระบิดาของชัยวรมันหกซึ่งเป็นคนพิมายนั่นเอง การที่กษัตริย์ชนชั้นสูงและทหารเป็นอีกหนึ่งเผ่า แล้วก็พลเมืองโดยทั่วไปเป็นอีกเผ่าหนึ่งแล้วพลเมืองโดยทั่วไปเป็นอีกเผ่าหนึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าบริหารดีๆก็ทำได้เช่น ราชวงศ์หยวนและราชวงศ์คิงของจีน ซึ่งเป็นพวกมองโกและแมนจูนั่นเองเป็นชนส่วนน้อยแต่กลับปกครองคนส่วนใหญ่ได้หลายร้อยปี น่าคิดต่อไปว่าคนพื้นเมืองนั้นแค่ทอผ้าเย็บผ้ายังทำไม่เป็น แล้วจะไปสร้างนครวัดได้อย่างไร คนสยามต่างหากเล่าที่เป็นคนออกแบบและคุมการสร้างทั้งหมด โดยนายช่างพวกนี้มาจากพิมายลพบุรีเป็นส่วนใหญ่ เริ่มสร้างในสมัยพระสุริยะวรมันสองชาวลพบุรี แล้วมาเสร็จเอาในสมัยพระชัยวรมันเจ็ดชาวพิมาย ส่วนแรงงานในการสร้างนั้นมาจากพวกทาสเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งทาสพวกนี้น่าจะเป็นพวกจามผสมกับพวกคนป่าที่ถูกจับมาเป็นเชลยจากการทำสงคราม ซึ่งพวกทาสบางส่วนนั้นเมื่อเวลาผ่านไป ก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นคนพื้นเมืองและเป็นนายทาสในที่สุด ดังนั้นคนพวกนี้จึงไม่มีความรู้เรื่องการทอผ้าด้วยกี่ทอผ้า ซึ่งเป็นเทคโนโลยีขั้นสูง โจระบุด้วยว่าครอบครัวชาวนครวัดส่วนใหญ่มีทาสเป็นร้อยหรือมากกว่านั้น บางครอบครัวมี สิบถึงยี่สิบ ทาส ยกเว้นครอบครัวที่จนมากที่สุดเท่านั้น จึงจะไม่มีทาสเลย จากการประเมินของนักวิชาการฝรั่ง นครวัดช่วงนั้นมีพลเมืองประมาณ หนึ่งล้านคน ดังนั้นจึงประเมินได้ไม่เกินความจริงไปเลยว่านครวัดช่วงนั้นน่าจะเป็นทาสเสียหกแสนคนชั้นสูง ทหารและครอบครัว และคนพื้นเมืองที่เป็นนายทาสเสียสี่แสนพอถึงคศหนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก เมื่อตระซอกประแอมนำพวกทาสล้มบัลลังก์วรมันก็อาจฆ่าคนสยามและพวกนายทาสไปเสียหนึ่งแสนในการนี้ทาสทั้งหลายได้ประโยชน์สองต่อคือยึดอำนาจรัฐและปลดแอกจากการเป็นทาสไปพร้อมกันสามแสนที่เหลือก็หนีตายอพยพไปก่อตั้งกรุงศรีอยุธยานำโดยพระเจ้าอู่ทองนั่นแล โดยนำเอาระบบกษัตริย์เทวราชาติดตัวไปที่อยุธยาด้วย อีกทั้งกษัตริย์เป็นคนขอมก็ต้องตรัสด้วยภาษาขอม ซึ่งกลายเป็นราชาศัพท์ของเราจนถึงทุกวันนี้ พระชัยวรมันเจ็ดทรงสร้างที่ฝรั่งแปลตามศัพท์เขมรว่านครใหญ่ที่แปลงมาจากบาลี อีกทั้งชื่อปราสาทต่างๆก็เป็นภาษาสยามเสียมากเลย เช่นปราสาทนาคพันธ์เขมรเท่ากับเนียดเพียน พระยานาคพันตัวไปมา ปราสาทตาพรม ปราสาทพระขัน ปราสาทตาแก้ว สะสมพระรูปที่ชื่อเป็นสำเนียงสยามหมดก็เพราะพระชัยวรมันเจ็ดเป็นชาวสยามจากพิมายนั่นเอง คนสยามอพยพมาจากนครวัดเพื่อมาสร้างกรุงศรีอยุธยา คนสยามนี่แหละที่เป็นผู้สร้างนครวัดและนครธม ส่วนเขมรเป็นพวกข้าทาสแรงงานในการก่อสร้าง
ท่านคะเป็นยังไงบ้างคะได้รับชมได้รับฟังกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยบ้างนะคะเขาบอกว่าเอาตรงๆนะชื่อจังหวัดและปราสาทต่างๆในเขมรมีชื่อชาวเขมรที่นอกจาก มีชื่อชาวเขมรกี่ที่นอกจากนั้นก็มีอ่ะมีแต่ชื่อไทยนะทุกคนเช่นเฉียมราช ศรีโสพลนะทุกคนพระวิหารชื่อไทยโดยแท้เข้าไปอ่านในแผนที่จังหวัดในเขมรชื่อไทยแทบจะทั้งหมดเลยเห็นไหมคะทุกท่านค่ะนี่คือเราต้องแบบขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี คนไทยนะคะที่ได้คอมเมนต์นะคะ แล้วที่สำคัญคือแล้วที่สำคัญคือเราไปดูที่ผลิตภัณฑ์นะคะทุกคน นครวัดที่ฝรั่งเศสสิเขาจะระบุยืนยันได้ชัดเจนเลยว่าเป็นของใครสยามสิคะจะเป็นของใครก็เป็นของสยามค่ะทุกท่านค่ะอย่างที่มีไกด์นำเที่ยวเนาะชาวเขมรท่านหนึ่งนะคะที่เขาเข้าไปแล้วพอไปเห็นว่าฮะ เหวอเลย มีสยามอยู่ในนั้นด้วยทำให้ตัวเองเหวอนะคะทุกท่านอันนี้คือเรื่องจริงเราก็ต้องยอมรับเนาะ ยอมรับเลยค่ะยอมรับโดยแท้เลยว่าแล้วล่าสุดคือสิ่งที่เราได้เห็นคือยูเนสโกเนี่ย กำลังเริ่มแล้ว ว่าคุณหยุดที่จะเคลม ชุดไทยเถอะ นะเอาออกมาให้หน้าตาเหมือนไปถ่ายรูปเซลฟี่ในที่นครวัดแต่ว่าคุณใส่ชุดไทยไป ชุดไทยนะคะ เป็นชุดประจำชาติของเขาแพรวาอาจจะไม่เคยได้ใส่ชุดไทยเลยแต่แพรวาเชื่อเลยค่ะว่าชุดไทยเนี่ยเป็นชุดที่มีเอกลักษณ์ในความเป็นไทย เป็นชุดที่มีเอกลักษณ์ของเขาเลยไม่อย่างนั้นคงจะไม่พูดคำว่าชุดไทยนะคะชุดประจำชาติเขาชุดประจำเอกลักษณ์ของความเป็นไทยต่อให้จะมีใครเอาไปเคลมยังไงก็คือชุดไทยค่ะพี่น้องค่ะโอเคนะคะคลิปนี้พีนี้นะคะก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะขอบคุณข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ